เรื่องของการเลือกตั้งวันนี้แต่ละพรรคก็มีเวลาน้อย ก็มีบางพรรคก็ต้องใช้กลยุทธ์ลงพื้นที่ไปแบบเจาะ
ค่ะ ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง แต่ว่าเขาบอกว่าต้องใช้โซเชียลมากขึ้น เพราะว่าเวลาลงพื้นที่น้อยลง
อืม แต่ว่ามีคนหนึ่ง
อืม
ก่อนจะไปลงพื้นที่ก็ไปไหว้พระก่อน
ใช่ ไหว้พระแล้วก็ไปไหว้ใครด้วยป่ะ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นพูดถึงคุณอนุทิน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ กราบสักการะ
อ่าฮะ
สมเด็จพระสังฆราช เพื่อไปขอพรปีใหม่
ปีใหม่ ใช
แล้วก็บังเอิญก็ไปพบกับท่าน
่ ลุงตู
องค่มนตรีพลเอกประยุทธ์นะคะลุงตู่ที่นั่นพอดีค่ะ
<clears throat> อืมอืม
ก็เลยกลายเป็นภาพที่หลายคนเขาบอกว่าเห็นแล้วใจฟู โดยเฉพาะคนที่เป็นกองเชียร์ลุงตู่เนาะ
อืม
เพราะว่าทุกค่รั้งที่อาหนูกับลุงตู่มาเจอกันเนี่ย
ใช
มันก็จะเป็นบรรยากาศของความอบอุ่น
เออ เป็นรอยยิ้ม
ค่ะอันนี้ก็ดูดูเหมือนมีการเผยแพร่แบบภาพชุดออกมาเลยนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นการเดินทางนะคะ ท่านอนุทินก็เดินทางไปพร้อมกับภริยานะคะ ไปที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เพื่อเข้าถวายสักการะ สมเด็จพระอริยวงศาคตยาน สมเด็จพระสังฆราชนะคะ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ค่ะ อันนี้ไปน่าจะเมื่อวานนี้เองใช่ไหมคะ
ใช่ เมื่อวานนี้ค่ะ
อืม
ห้าธันวา
แล้วก็
ตอนเช้าเลย
ก็ไปรับน้ำมนต์รับพรนะคะ แล้วในเวลาเดียวกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นด้วยความบังเอิญ เพราะมันเป็นวันจันทร์พอดีนะ
อืม
ท่านพลเอกประยุทธ์ก็ไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้พบกัน ท่านนายกอนุทินก็ได้ยกมือไหว้พลเอกประยุทธ์ แล้วก็ได้มีการพูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบกัน
คุณอนุทินก็ถามเรื่องสุขภาพท่านนะ ท่านเอ่อ
อืม
ลุงตู่ก็ถามเป็นไงใช่ไหม
ค่ะ
เป็นไงทำงาน ก็เหมือนแบบมีให้กำลังใจกัน
แล้วก็ให้ อ่า บอกว่าให้กำลังใจในการทำงานนะคะ ตามข่าวบอกว่ามีการให้คำแนะนำการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาด้วย
อืม
แล้วก็บอกให้อดทนนะคะ
ค่ะ
มีช่วงหนึ่งที่เป็นภาพที่หลายคนพูดถึงก็คือคุณอนุทินเดินมาส่งพลเอกประยุทธ์นะคะ แล้วก็
อืม
อ่า ก็ได้มีการส่งมือให้พลเอกประยุทธ์จับ
จับแขนประคองอืม
ก็ประคองก้าวลงบันไดนะ บันไดของวัดนี้ต้องระวังนะคะ
ค่ะ อืม
มีคนสะดุดมาหลายคนนะ ก็ลงบันไดผ่านธรณีประตูวัดก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะเดินทางกลับ
อืม หลายคนก็บอกนี่ลุงตู่มาการันตีว่านี่ ดี เอ็น เอ ผม หรือเปล่า
ลุงตู่น่าจะไม่ได้พูด แต่ว่า
<laughs> ไม่ดิฉันพูดเอง
คนเขาก็
ดิฉันคิดในใจ
รู้สึก รู้สึกจากภาพอ่า
<chuckles> ใช
นอก นอกจากพี่จะแป๋วแล้วยังมีอีกหนึ่งท่านที่ไม่ใช่แค่คิดในใจ
่ <chuckles> อือฮึ
แต่เขียนบรรยายออกมาเลยก็คือพี่โจมนธานีสันติสุขนะคะ
อาๆใช่ๆ
พี่โจเนี่ยได้โพสต์วันนี้เองนะคะ ก็ อ่า โพสต์ข้อความผ่าน Facebook โจมนธานีนะ ระบุว่าพี่โจไม่ได้คน ไม่ใช่คนวงในอะไรเลยแต่โชคดีมีเพื่อนๆวงใน
อืม
เลยรู้มาตลอดว่า ดี เอ็น เอ ลุงตู่ตัวจริง ไม่ใช่อีกคนที่พร่ำพูดมาตลอด แต่เป็นอีกคนที่ไม่เคยพูดอะไรเลย
อืม
แต่แสดงด้วยความ ด้วยการกระทำสม่ำเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อืม
พอพี่โจรู้ก็ไม่เคยเอาไปบอกใครเลย เก็บไว้ในใจ จนกระทั่งวันที่พรรคที่คนคิดว่าคือของลุงตู่ น่าจะหมายถึงรวมไทยสร้างชาติเนาะ
อืม
ไม่ยอมออกจากรัฐบาล อันนี้น่าจะพูดถึงตอนมีเรื่องคลิปเสียง อังโคเนาะ แล้ว เอฟ ซี ก็รุมด่าคุณอนุทิน เพราะคนในพรรคหนีออกไปซบแก่ แล้วก็อ้างว่าพวกเขาคือ ดี เอ็น เอ ลุงตู่หนึ่งเดียว
อืม
พี่เลยคันปากขอซัดกลับบ้างนิดๆหน่อยๆ พอหายอัดอั้น
อืม
สิ่งหนึ่งที่พี่โจคอยสังเกตในตัวคุณอนุทินมานานแล้ว คือความเป็นคนกตัญญู ใครเคยสนับสนุนคุณอนุทินก็จะมั่นคงจงรักอยู่อย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆ
อืม ค่ะ
จนกว่าวันที่ถูกทรยศทำร้ายจึงจะเดินออกมาแบบลูกผู้ชาย โดยไม่กล่าวร้ายเลยสักครึ่งคำจนกว่าจะถูกด่าใส่ร้ายก่อน
อืม
จึงจะยอมคายความจริงออกมา
อืม
แล้วก็จบกันไม่เว่นเวอไม่แฉซ้ำ
อืม อา
พี่โจชอบคนแบบนี้ชัดเจนไม่กำกวมไม่ต้องเดาและพึ่งพาเขาได้ค่ะ
ค่ะ เออ
อ่า อันนี้ก็เป็นเสียง
คือ ซัด ซัดมาถ้า ถ้ายังพอรับได้ก็จะนิ่งเฉย แต่ถ้าซัดมาแล้วเนี่ยมันก็ล้ำเส้นเกินไปนะ ก็ต้องฟาดกลับ อ่าก็ตามสไตล์
คอการเมืองอ่านแล้วจะนึกออกเนอะว่าหมายถึงอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ หมายถึงอะไรบ้าง ใช่นะ
อ่าก็
ก็นี่แหละ
ค่ะ
ก็ ก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยฝ่ายอนุรักษ์นิยมเองเนี่ย
อืม
ที่โดยเฉพาะเป็นฝ่ายที่เรียกว่าเลิฟรักลุงตู่มากๆเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีการแคมเปญกันอยู่นะ
อ๋อเหรอว่าไงคะ
ดิฉันก็ไป ไปเจาะไปเรียกว่าไถไถ เฟซบุ๊ก ดูอะไร มันก็จะมีนะกลุ่ม
อ่า
กลุ่มที่เขาพูดคุยกันเรื่องของการเมือง แล้วก็สะท้อนถึง character ว่าเขาเป็นคนที่มีแนวคิดชุดความคิดแบบอนุรักษ์นิยมเนี่ยเราก็จะไป
อืมอืม
ไปดูเขามีการแคมเปญว่าเลือกแบบเลือกยุทธศาสตร์น่ะ เลือกให้ขาดไปเลย
อืมอืม อ๋อ
เออ เลือกให้ขาดไปเลย
อ่า
เพื่อที่เราจะได้ไปต่อสู้กับฝั่งที่มันมีความเห็นตรงข้ามกับพวกเรากลุ่มอนุรักษ์นิยม
อ่าก็คือเขาก็บอกให้เลือกน้ำเงินเพื่อที่จะไม่ได้รัฐบาลเป็นส้มแดง
เอ่อฝั่งที่มันจะประทับ อ่า ใช่ ๆ เขาก็ เขามีการแคมเปญแบบนี้ในกลุ่ม
อืม
แล้วเราก็จะเริ่มเห็นตัวตนของหลายๆคนที่
ค่ะ
เอ่อ อาจจะเคยนิยมชมชอบบุคคลอื่นมาก่อนหน้านี้
อืมอืม
หรือเคยนิยมชมชอบลุงตู่มาก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะออกมาแสดงตัวประกาศชัดเจนผมหนุนอาอย่างคนหนึ่งอะพี่ดี้ใช่ไหมคะ
โอ้ อันนี้มีแต่งเพลงเลยอ่ะ
แล้วก็ประกาศชัดแต่งเพลงคุณไฮอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าอาภาพรนครสวรรค์
อาภาพรเออนั่นแหละ ก็
ค่ะ
เริ่มมีมีการออกมา
ก็รอบนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีอินฟลูสายอนุรักษ์นิยมมา
อืมอืม
ช่วยหาเสียงกันเยอะ
ใช่
ช่วยหาเสียงแบบไม่เป็นทางการอะนะ
ใช่
ก็เอ่อน่าจะเป็นเพราะยุทธศาสตร์อย่างที่ว่า
อืม
มี มี มีเสียงบางคนเขาบอกว่าคราวที่แล้วที่แพ้เนี่ย ก็เพราะว่าเสียงแตก ฝ่ายอนุรักษ์เสียงแตกหมดเลย
อืมอา ใช่
เนี่ยที่ทางโน้นเขารวมกันติดอะไรอย่างนี้
<clears throat> ใช่ แล้ว คือเป็นตาอยู่กันเยอะ เป็นตาอยู่หลายเขตนะ
อ่า
ใช่ไหมคะ อย่างครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีการแก้เกมนะคะ ถ้า ถ้าครั้งนี้เขาคิดว่าส้ม ส้มคือ คือตรง ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโพลไหนๆอะ
อือหือ
สีส้มเขาเข้ามาเต็งหนึ่งตลอดไง
ก็ยังที่หนึ่งอยู่แม้ว่าจะคะแนนลดลง
เออ ก็ยังที่หนึ่ง ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสายที่จะสู้
ค่ะ
ถ้าเราพูดกันในเรื่องของการสู้ทางการเมือง เขาก็ต้องไปอุดช่องโหว่ อุดจุดบอดตรงนั้นให้ได้ ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยส้มเนี่ยไปแทรกแทรกได้หลายพื้นที่
อืม
เพราะว่าบ้านเดิม บ้านใหม่
อืม
บ้านใหญ่ตีกันเอง
อืมอืม
ก็เลยทำให้สีส้มเขาไปแทรกได้ เพราะงั้นวันนี้เขาปิดโอกาสตาอยู่
ค่ะ อือหือ
เขาก็มาแพ็กกัน แล้วเขาก็ไม่ไปลงพื้นที่แบบทับซ้อนกัน
อ๋อมีการบริหารจัดการแบบนี้ด้วยเหรอคะอือหือ
เออใช่หรือใช่แบบนั้นไปเลยเพื่อที่จะได้สู้กันแบบเต็มๆไปเลยนะ ครั้งนี้ก็เห็น
อ่าก็เป็นการเมืองสองขั้วแบบชัดเจนใช่ไหม
ก็เห็นยุทธศาสตร์กันละ ใช่ใช่ใช่
ส่วนของส้มบอกว่าเสียงเขาไม่ค่อยหมายถึงว่าถ้าถ้ากลุ่มแฟนคลับส้มแท้
<clears throat>
ก็จะอยู่อย่างนั้น
ใช่ใช่
แฟนคลับแดงแท้ก็จะอยู่อย่างนั้นแต่สวิงโหวตรอบนี้ก้อนใหญ่นะ
อืม ใช่
อ่า
คือต้องบอกว่าครั้งเนี้ยทุกพรรคอะมีโจทย์ของตัวเอง แต่ถ้าถามว่าวันนี้ใครเหนื่อยมากที่สุดนะ
อืมเพื่อไทย
สีส้ม
อ๋อเหรอ
ดิฉันว่าสีส้มสีส้มเหนื่อยเพื่อไทย
ส้มเหนื่อยกว่าเพื่อไทย
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยก็คืออ่ะคุณก็ต้องไปเจอแบบที่เขาปิด
อ่า
ปิดโอกาสคุณในเรื่องของการเป็นตาอยู่หนึ่งและสองก็คือปัญหาภายในพรรคของเขาเอง
อืม
ใช่ไหมคะ ไอ้ที่เคยรณรงค์มาก่อนหน้านี้มีเราไม่มีเทาวันนี้พูดไม่ได้แล้ว
อืม อืมก็ลำบาก
พูดเต็มปากไม่ได้แล้วลำบากแล้วจะทำยังไงดี
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องพยายามไปดึง เอฟ ซี ที่ไหลออกก่อนหน้านี้ที่งอนงอนเรื่องมายกมือให้คุณอนุทินกลับมา
อืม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 
ด้วยการเอาแบบคนที่มี ดี เอ็น เอ ของความเป็นภาพชัดในคาแรคเตอร์ของพรรคสีส้มก็คืออาจารย์อะไรนะ
ค่ะ
อาจารย์มุนินทร์พงษาปาน ซึ่งใครก็รู้นะว่าอาจารย์มุนินทร์เองก่อนหน้านี้ท่านก็เคยมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องขององค์กรอิสระเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาอย่างเข้มข้น
อ๋อ อือหืออือหือ
เพราะงั้นเนี่ยการเอาอาจารย์มุนินทร์มายืนตรงนี้มันก็สะท้อนภาพอย่างหนึ่งว่านี่ไง คาแรคเตอร์จุดยืนฉัน
เขายังอยู
ยังอ่ยู่นะอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อืม
อันนี้เราอ่านเราอ่านแบบของเราเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงไอ้ยุทธศาสตร์เรื่องนี้ซึ่งเขาแคมเปญคำว่า
ใช่ใช่
The Professionals
ใช่
ก็คือเน้นเอามืออาชีพอะ
อืม
มาเป็นรัฐมนตรีคนนอก
เออใช่
ซึ่งจริงก็คือโมเดลที่ภูมิใจไทยเนี่ยนำเสนอมานะคะเดี๋ยว่จะมาเทียบกันดูว่ามันเหมือนหรือว่ามันต่างยังไงแต่ว่าก่อนอื่นอยากไปเช็คผลโพลกันนิดนึง
ทำมาก่อนใช อ่า ผลโพลอีสานโพลอุ้ยมีมีคนมีคนมีคนอยากรู้เหมือนกันเมื่อวานนี้ดิฉันเออดิฉันอ่านคอมเมนต์เมื่อวานแล้วก็
ค่ะ อือหือ
กะว่าจะมาแซว
ยังไง
ว่า หลังจากที่เห็นภาพของนายกลุงตู่บางคนก็บอกโอ้นี่ไงลุงตู่มาเชียร์คุณอนุทินชัดเจนเลยอ่ะมีคนแซวอย่างนี้นะเราก็ถามว่าเอ๊ะลุงตู่เนี่ยเขาเขาต้องไปเลือกตั้งด้วยใช่ไหม
อ๋อ ก็ถ้าไม่อยากเสียสิทธิ์ก็ต้องไป
ใช่ไหมคือจริงๆลุงตู่ก็ต้องเลือกลุงตู่จะเลือกใคร
แต่ว่าใช่ใช่แต่ว่าในฐานะองคมนตรีลุงตู่ก็ออกตัวเชียร์ใครไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าคนเขาก็จะดูแลตีความเอาเองแหละว่าโอเคน่าจะน่าจะชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่โดยสถานะองคมนตรีน่ะก็มีท่าทีอะไรต่อพรรคไหนไม่ได้หรอก
อืม แต่ว่าเวลาไปกาบัตรน่ะ
ไปกาบัตรก็ต้องกาก็เหมือนเรานี่แหละใช่ไหม
เออเออ
เราอยู่หน้าสื่อเราก็จะมาบอกว่าฉันกาใครอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่เหมาะแต่ว่า
อืม อืม
ถึงเวลามันก็ต้องกาแต่ว่ามันก็มีช่องกาไม่ลงคะแนนเหมือนกันนะ
อื
อืม
มอ๋อลุงคิดว่าลุงตู่จะเลือกกาหรือไม่กา
ค่ะ โอ้ไม่ก็คงกาแหละ
อ่าฮะอ่าฮะอ่ะ
ใช่ใช่พอพอเดาได้อยู่แหละว่าว่าจะกาอะไรแต่ว่าต้องเก็บไว้ในใจ
อ่ะ อืม